ตอนนี้ผม เพิ่งจุ่มเข้าไปครับ ความร้อนเดือดปุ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 ดครับ เสียงดังปุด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 นะครับ ไม่ทราบว่าเสียงดังเข้ากล้องไหมครับ สวัสดีครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยกับบรรยากาศ หลังเลิกงานวันนี้ครับ เนื่องจากว่า ใกล้เข้าสู่ช่วงฤดูหนาวนะครับ ประเทศไทยโดยเฉพาะภาคเหนือตอนบนนี้อาจจะมี อากาศเริ่มเย็นขึ้นมาแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่ง จังหวัดเลยเนี่ยครับ ผมก็ กลางเดือนธันวาคมจะเดินทางไปแคมปิ้งที่อำเภอนาแห้วจังหวัด เลยครับ แต่ทีนี้ผมก็ได้บางแห่ง นี่ครับ นี่คือ แท่งทำความร้อน เคลื่อนที่ติดตัวไปด้วย มีสายยาวประมาณ 1.50 เมตรครับ ให้กำลังไฟสูงสุดอยู่ประมาณ 2,000 วัตต์ เพราะบางครั้ง ลานแคมปิ้ง เอกชน มีไฟฟ้าให้ใช้ หรือ เราไป พักตามโรงแรม จิ้งหรีดโรงแรมเล็กๆอาจจะไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น เพราะฉะนั้นแล้วเราสามารถเอานี้ จุ่มเข้าไปในถังอาบน้ำเราได้เลยนะครับ เช่น อ่างอาบน้ำเซรามิก หรือ ที่อาบน้ำที่เป็นถังพลาสติก แต่ห้ามใช้กับถังประเภท นำ เขาเรียกว่านำกระแสไฟ เช่นอลูมิเนียม ต่างๆนะครับ ซึ่งเราจะมาทดสอบกันว่า มันสามารถทำความร้อนได้จริงหรือไม่ครับโดย ในระหว่างที่เราจุ่มในน้ำมือห้ามเราเอามือไปจับตรงนี้ ห้ามมือเอาไปสัมผัสน้ำโดยตรง ผมจะใช้น้ำประมาณเป็นกระแป๋งครับ จะเสียบไฟกันดูว่า มันจะให้ความร้อน เหมาะสำหรับพกพาไปแคมปิ้งในหน้าหนาว แท่งทำความร้อนนี้หรือไม่ครับผม หรือบอกไปว่า มันทำความร้อนได้ประมาณ 60-80 องศาเซลเซียส ในระหว่างที่เราจุ่มถ้า อุณหภูมิเริ่มต่ำกว่า 55 องศาเซลเซียส แท่งนี้ก็จะเพิ่มความร้อนเองอัตโนมัติครับผมป้องกันไฟฟ้าดูดเขาบอกว่า แต่ก็ไม่ ประมาทนะครับก็อย่าเอาไปจับนี้แล้วกันนะครับในระหว่างที่ อยู่ในน้ำครับผมไปลองกันครับ จะทดสอบนำตัวนี้นะครับ แช่เข้าไปเลยครับแบบนี้ครับแช่เข้าไป ให้ท่วม นำท่วมตรงนี้ มาเสียบกับปลั๊กไฟ แต่ผมขอแนะนำนะครับเรื่องปลั๊กไฟเนี่ย คือตัวนี้มัน 2,000 วัตต์เพราะฉะนั้นแล้วไฟเนี่ย ปลั๊กพวกนี้สายก็จะต้อง ทน รับแรงกระแสไฟได้มากกว่า 2,000 วัตต์ครับ เสียบปลั๊กเข้าไป แบบนี้ครับ จะดูซิว่าประมาณเท่าไหร่นะครับมันถึงจะ ท่านผู้ชมได้ยินเสียงไหมครับตอนนี้ ตอนนี้ผม เพิ่งจุ่มเข้าไปครับความร้อนเดือดปุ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 ดครับ ประมาณ15วินาที เราสามารถ เอาไปอาบน้ำแล้วหรือไม่ก็ชอบอุ่นๆก็เอาประมาณนี้ก็พอ ตัวนี้ผ่านไปแล้วประมาณสัก40วินาทีครับ แต่ตอนนี้เราไม่มี ประหลอดวัดความร้อนครับ นี่คือ มันเดือด ขนาด 2,000 วัตต์ สามารถ ต้มน้ำได้ อยู่ประมาณ50 ลิตร ก็ประมาณอ่าง อาบน้ำเซรามิกเราเนี่ยนะครับใส่50 ลิตร นอนได้เลย หรือไม่ก็ใส่เข้าไปในถัง จุ่มในถังอาบน้ำเราครับก็จะกลายเป็นน้ำอุ่น อาบ สะดวก ง่ายปลอดภัยในช่วงหน้าหนาวนี้นะครับผม เสียงดังปุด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 นะครับ ไม่ทราบว่าเสียงดังเข้ากล้องไหมครับ ประมาณ1นาที10วินาทีผ่านไปครับ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณสัก50องศา ผมไม่สามารถที่จะแตะเข้าไปข้างล่างได้ครับเขาบอกว่าหลังจากเราเลิกใช้งานเราอย่าเพิ่งยกแท่งนี้ออกมา ทิ้งไว้ประมาณสัก1นาทีก่อนเพราะว่าเวลาเราไปวางไว้กับพลาสติก มันอาจจะไหม้ได้ครับ1นาทีครึ่งผ่านไปครับผมจะหยุดแล้วนะครับเนื่องจากว่า น้ำขนาดนี้น่าจะร้อนเกินแล้วครับผมเหมาะสำหรับหน้าหนาวนี้ครับ แท่งต้มน้ำให้ความร้อนเคลื่อนที่ ราคาประมาณ100กว่าบาทครับ ตอนนี้ผมถอดปลั๊ก ยังไม่ต้องไปจับนะครับเนื่องจากร้อนนะครับ สามารถนำไป ห้อยไว้เพื่อให้มันเย็น เราต้มไปประมาณ1นาทีครึ่ง ร้อนนะครับผม ว้า ผมว่าน่าจะต้มไข่สุกครับ เหมือนกับเราไป บ่อน้ำร้อน นี่ครับเหมาะมาก โอ้ดีเหลือเกินสำหรับหน้าหนาวนี่ครับ